สวัสดีครับผมกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat อ่ะวันนี้ผมจะมาปลดล็อกร่างจริงของเจ้าแมวสลามกันนะ แล้วก็อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าราชินีอาวุโสสุดครับ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ โอเคครับผมด่านนี้จะมีข้อจำกัดก็คือใช้ได้แค่หนึ่งแถวนะครับ อ่ะเซตที่ผมจะใช้ก็ อันไหนนะ เซตนี้ครับผม เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะชนะไหม ไปครับไปเริ่มกันเลยละกันนะ เอา speed ไปด้วยละกันนะครับแล้วก็ max ครับเพื่อ โอเคครับผมไป ดูซิว่าจะผ่านไหมมา คิดว่าน่าจะผ่านนะมันก็ น่าจะไหวอยู่แหละ โอเคครับ ต้องปล่อยมังกรถ่านบาเบลให้ได้ครับไปก่อนเลยครับเจ้าซูชิครับผมส่งของไหมครับ โอเคเจ้าเต่าครับ ได้อยู่มั้งครับไป ซูชิรัวๆเลยครับผม โอเค น่าจะได้อยู่มั้ง ต้องเข้ามาถึงตัวมันได้อะโอเคแล้วก็มังกรถ่านบาเบลครับไปเลยเจ้ามังกรถ่านบาเบลผม ไปโอเคครับเจ้าเต่าไปครับผม เยี่ยมยอด บึ้มมันน้องโอ้โห ไม่ถึงตัว โอเคมันตีไม่โทนมังกรถ่านบาเบลผมเนาะก็ทำ damage ไปครับ ได้อยู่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 บึ้มไปเจ้ามังกรถ่านบึ้ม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 สวยครับผมไป ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งโอเคไปครับไปครับไปครับ ขอแค่เคลียร์มันได้ครับผมโอ้โหมังกรถ่านผมกระเด็นแล้วหนึ่งรอบเย่ละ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  เจ้าวานั่นก็กระเด็นครับผมถ้าเคลียร์มันได้ก็น่าจะโอเคอยู่ครับบึ้มมัน สวยครับ โอเค บึ้มมันอีกเจ้ามังกรถ่านขอหน่อย ขอหน่อยน้องบึ้มสวยครับผม โอเคครับซัดเลยซัดเจ้าราชนีแล้วครับ บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยมันมาเพิ่มแล้วไอตัวลิ้นยาวบ้านั่น บึ้มมัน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 บึ้มบึ้มบึ้มสวยครับโอ้ยขอให้ตายสักตัวก่อนครับ ขอตายสักตัวก่อนครับไม่งั้นจะสวยเอามังกรฐานบึ้มสวยน้อง โอเคครับผมมังกรฐานผมไปละ มังกรฐานผมไปละ ต้องรอมังกรฐานมาอีกหนึ่งครับผมวายุโอเคครับมังกรฐานมาเพิ่มครับ ได้อยู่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 ไป บึ้มมันน้องบึ้มมันสวยครับ โอเค โอเค โอเคทุบมันน้องหิน โอ้ยมังกรฐานหัวกระเด็น อ่ะขอแค่ไปทำ damage ได้น้องมังกรฐาน แย่ละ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 ปืนใหญ่ครับผม น่าจะแพ้ว่ะ น่าจะแพ้ว่ะเฮ้ยโอ้โหแพ้เฉยเลยครับ บ้าเอ้ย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 บ้าเรียบร้อยครับ ลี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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยฆ่าไม่ได้อะถ้าฆ่าเจ้าตัวลิ้นยาวนั้นได้หนึ่งตัวง่ายขึ้นเยอะเลยครับ บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยบื้อมันสวยครับโอเค มาแล้วสองตัว มาแล้วสองตัว น่าจะแพ้อีกแล้วครับไม่ไหวครับผม โอ้ย หรือว่า ต้องไปรอแมวผมเวล50ก่อนนะตอนนี้เวล40ไม่น่าพอครับ แพ้ครับอ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะแล้วก็แยกย้ายครับผม บึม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 โอ้ลาก่อนครับไม่น่าไหวครับผม โอ้ยไม่ไหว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  เอาใหม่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 ขอรีครับรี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  มารอบสุดท้ายแล้วมา สุดท้ายจริงๆละหมดปัญญาจริงๆครับรอบนี้เอาไวก้ามาด้วยนะ ได้อยู่มั้ง โอเค ไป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  โอเคครับโอเคครับผมได้อยู่แหละได้อยู่แหละขอแค่มี damage พอครับผม โอ้ยสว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 ยดันมันไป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  โอ้ยถ้าไม่ไหวก็ต้องรอแมวผม50จริงๆนะเนี่ย มังกรถ่านไหมครับผม ไปไปไปเจ้า อย่าโดนนะอย่าโดนนะสตันไปก่อนครับโอเค โอเคบึ้มมันมังกรถ่าน สวยครับ สวยครับ เข้าไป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 เวก้าครับผม บึ้มมันบึ้มมันสวยว่ายน้ำไหมครับ โอเคเวก้าเดินวายู นั่นแหละตีไปตีไปตีไป โอเคโอเคมีตัวช่วยทำ damage โอ้ยเวก้าผมอย่าเพิ่งตายนะน้องอย่าเพิ่งตายนะน้องสวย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  บึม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 น้องมังกรฐานบึมโอเคครับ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 เวก้าเวก้าเยี่ยมยอดลด damage ลด damage มังกรถ่านผมกระเด็นแล้วหนึ่งรอบ มังกรถ่านผมกระเด็นแล้วหนึ่งรอบมาแล้วตัวที่สองปืน stun ไปก่อนครับผมโอเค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 หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม โอ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายมันอยู่ไกลเกินมันอยู่ไกลเกินมันอยู่ไกลเกินบื้อมัน สวยครับผม ขอร้องแล้ว ขอร้องแล้วนะบึ้ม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 สวยครับผม โอ้ยระยะมันไกลเกินอ่ะมันเลียโดนมังกรธาตุผมหรือเปล่านะ เวก้าครับ เยี่ยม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 บึ้ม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 สวยครับผม เวก้ามาละเวก้าเวก้าเวก้าน้องดีมากดีมากมังกรถ่านมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ ปืน stun ครับผมหยุดหยุดก่อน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 โอเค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 ได้อยู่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  บึ้มมันบึ้มมันมังกรฐานบึ้ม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 สวยครับอ้ายเวก้าทำ damage หน่อยน้อง เอ้ยเออเฮ้ยโอ้ยเข้าไปมังกรฐานน้องต้องเดินเข้าไปน้องสวยครับสวยครับ โอ้ย มันไม่โดนไอตัวลิ้นยาวโอ้เขาเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ stun ไว้ก่อน stun ไว้ก่อน stun ไว้ก่อนหยุดครับหยุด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 อย่าให้มันออกมาอย่าให้มันออกมา อย่าให้มันออกมาอย่าให้มันออกมาอย่าให้มันออกมา ไม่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 สวยครับสวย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  พยายามยื้อถึงที่สุดครับรอเวก้าครับรอเวก้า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  เข้าไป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  โอเคครับเวก้ามาละ ไหวไหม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  อ้อยอ้อยโอเคไปแล้วหนึ่งดีมากปืน stun ไปก่อนครับโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น่าจะชนะครับน่าจะชนะครับ ถ้ามังกรถ่านมาได้อีกหนึ่งก็น่าจะเคลียร์แบบชิวๆแล้วครับ โอ้ยเหนื่อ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 ย โดนเต็มที่เลยครับ หวังว่าด่านต่อไปคงไม่ยากขนาดนี้เนาะ เกินไปครับมังกรถ่านมาละโอเค ไปเร็วน้องเดินไปเร็วๆเฮ้ย <laughs> บอสมันตายละ นะเหลือแค่เจ้าบ้านี่เนาะ จบละจบละจบละ ความคิดดีนะเอาไปกล้าป่ะเนี่ย โอเคครับไปเคลียร์บ้านมาเลยไปเคลียร์บ้านมาเลยจบละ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  ปืน stun ไปครับ จบบ้านมัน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  เฮ้ยชนะสักทีโอเคครับผม เหมือนจะได้เวก้ามาเพิ่มอีกหนึ่งครับ บึ้ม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 สวยครับเวก้ามาน้องไปจบบ้านให้หน่อยเร็ว เฮ้ยชนะแล้วเว้ยชนะแล้วโอเคครับแมวไม่ต้องถึง50ก็ชนะได้เหมือนกันนะเนี่ย จบละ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  เรียบร้อยครับผมโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยได้มา1 ล้านครับไปด่านต่อไปครับ โอเคครับผมมา ด่านต่อไปครับ ไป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  โอเคเจ้าราชนีอาวุโสมาละ ใครดี แคลเล่ละกันนะครับ รถไฟครับเผามาน้องสวยครับไปไปไปเจ้าแจ็คครับต่อยรัวๆเลยน้อง เข้าไปให้ได้เข้าไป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 ได้ เข้าไปได้เยี่ยมยอดเผามันแคลรี่สวยครับรถไฟครับผม โอเคโอเคโอเคปืน stun ไหมครับ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ปืน stun บ้าเอ้ยไปครับน้องเวก้าครับผมเผามันแคลรี่เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดพุ่งไปรถไฟโอเคโอเคมาแล้วไอ้ตัวปัญหาเนี่ยไปจบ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 รีบเคลียร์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 ถ้าเคลียร์มันได้ก็ไม่ยากครับผม โอเคโอเครถไฟครับชนหน่อย สวยครับผมสวยครับบามุดไปครับ จังหวะนี้แหละบามุดผมจะสวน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 สวนสวนเรียบร้อยครับบามุดผมไปแล้วโอเคครับเจ้าบอสไปแล้วโอ้โหด่านนี้ง่ายง่ายแบบชิวๆเลยครับง่ายกว่าด่านเมื่อกี้เยอะเลยครับโอ้โหจบและเรียบร้อยครับน่าจะได้ร่างจริงมาแบบชัวร์ๆครับผม เฮ้ย ด่านหนึ่งแถวนี่ยากสุดแล้วมั้งไอ้บ้าเอ้ยจะยากอะไรขนาดนั้นครับโอเคครับเรียบร้อยชนะละ แล้วก็ปลดล็อกร่างจริงมาเรียบร้อยครับผม อ่ะแล้วก็อีก30กระป๋องแมวครับเดี๋ยวไปดูหน้าตามาดีกว่าครับผมไป โอเคครับผมนี่คือร่างจริงของเจ้าแมวสลามนะแมวขนมจีบเจลลี่ครับ ความสมดุลสุด perfect ระหว่างความหวานและความเด้งดึงต้อนรับอากาศร้อนด้วยของหวานสุดอร่อยนี้ทำให้ศัตรูต้องตะลึงด้วยคลื่นโจมตีที่ทรงพลังครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ